เป็นเรื่องที่พี่โอเนี่ยได้ไปแอบทำงานมาเนาะดิ
ไปแอบชิมด้วย
แอบชิมด้วยนะฮะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองปูซานครับ
<laughs> ใช่
เขามารณรงค์ที่ประเทศไทยนะครับโดยการที่จะขอขอสิทธิ์ขอคะแนนเสียงแล้วกันจากประเทศไทยครับในการขอเข้าชิงการเป็นเจ้าภาพการจัดงานนะครับปูซาน
ครับ
World Expo สองพันสามสิบ ครับ
ครับ
โดยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีและก็ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีครับประจำประเทศไทยได้มีการจัดนิทรรศการที่ชื่อว่าปูซาน World Expo สองพันสามสิบ ครับเพื่อเป็นการแนะนำที่เที่ยวและอาหารของปูซานครับ
ครับผม โดยภายในนิทรรศการนะฮะคุณผู้ชมมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ปรากฏในซีรีส์เกาหลีชื่อดังนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของ
ครับ
My Name ดี พี หน่วยล่าทหารหนีทัพ และจอมราชันบัลลังก์อมตะครับ รวมถึงนำเอาอาหารปูซานนะฮะที่ขึ้นชื่อได้แก่ข้าวต้มหมูนะครับ บะหมี่เย็นนะฮะและป่าแผ่นปูซานนะครับ มาแนะนำให้กับผู้เข้าชมนิทรรศการเนี่ยได้ลองชิมรสชาติอาหารที่ขึ้นชื่อของปูซานด้วยนะครับซึ่งก็มีเรียกว่าสื่อมวลชนหลายๆสำนักก็ไปร่วมกันชิมด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับ โดยนายโจแจอินนะครับ ท่านผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมของเกาหลีนะครับ ก็บอกว่าการที่จัดนิทรรศการในครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวปูซาน และอาหารขึ้นชื่อของปูซานนะครับ โดยมีร้านอาหารเกาหลีมาร่วมออกร้านจำหน่ายอาหารปูซาน ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีทุกวันเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ครับ
네, 한국의 부산에서 부산 엑스포 유치를 어, 지금 진행하고 있는데요. 또 태국, 많은 태국 분들이 어, 부산을 또 관광지로서 좋아하고 계셔가지고 그 드라마 속에 나온 부산 관광지를 알리고 또 한국의 부산 엑스포 유치 노력을 홍보하고자 이번 전시를 기획하게 되었습니다. 네, 부산은 아름다운 관광지가 많이 있습니다. 어, 태국의 바다처럼 아름다운 바다가 부산에 있고요. 또 부산 사람들의 넉넉한 인심을 부산에서 많은 태국 분들이 경험하고 느끼셨으면
ครับด้านนายมุนซึงยอนนะฮะเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีครับประจำประเทศไทยบอกนะครับว่าปูซาน World Expo สองพันสามสิบ นี่ฮะจะเป็นเวทีที่ยอดเยี่ยมในการแสวงหาวิธีการแก้ปัญหาและการพูดคุยเกี่ยวกับความท้าทายที่มวลมนุษยชาติต้องเผชิญครับเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับโดยมั่นใจว่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทยซึ่งกำลังมองหาความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านโมเดล บี ซี จี นะครับหรือ Bio Cycle Green นะฮะนอกจากนี้ฮะปูซาน World Expo สองพันสามสิบ เนี่ยยังเป็นมากกว่างานแสดงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับแต่จะเป็นงานเทศกาลวัฒนธรรมสำหรับทุกประเทศทั่วโลกรวมถึงวัฒนธรรมไทยอย่างแน่นอนครับ
As you know that Korea uh, was one of the poorest countries in the world in nineteen sixties. Now Korea became tenth largest economy. Our per capita G D P is like, uh, more than like three hundred thirty, thirty, thirty-four thousand something dollars. So that Korea is becoming an important player in global uh, stage. But when it comes to this World Expo, what Korea would like to share with all those participating countries, including Thailand, is that we want to share our like developing experiences. We want to share, or like we would like to exchange the kind of experience of each country to address the global agenda, global challenges, including climate change, including COVID, including like, uh, food shortage, including water shortage and others. So that, uh, we really hope that this Busan Expo will be a platform for addressing all those important, uh, international issues to not only to Korea, but also Thailand, but also the United States, but also to China and all around the country. So that is why we would like to really host this, uh, uh, World Expo. So in that sense, you know, I mean, we really hope that, uh, we can get the Thailand's strong support.
โดยนิทรรศการปูซานนะครับ World Expo สองพันสามสิบ ครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับเปิดให้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีครับโดยปูซานครับกำลังกลายเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางยอดนิยมของคนไทยนะครับโดยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนักท่องเที่ยวไทยจัดอยู่ในอันดับที่ห้านะครับในบรรดานักท่องเที่ยวทุกชาติที่มาเยือนปูซานนะครับรองจากญี่ปุ่นไต้หวันเวียดนามและสหรัฐนะครับนอกจากนี้ครับศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีจะจัดงานที่หลากหลายต่อไปเช่นงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและมหกรรม K-Content นะครับเพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีให้กับคนไทยด้วยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นความตั้งใจทางเกาหลีที่จะเรียกว่าจัดงาน World Expo นะแต่ของไทยเองนะพี่โอภูเก็ตของเราเนี่ยก็เสนอตัวเหมือนกันครับแต่เป็นงานที่ชื่อว่านะฮะ
ใช่ ครับ อ่า
Specialized นะครับ Expo สองพันยี่สิบแปด ซึ่งจะเป็น Expo เล็กขั้นกลางระหว่าง
อืม
World Expo ฮะ
อ่าถูกต้องครับ
ซึ่งเราเนี่ยใช้เสนอประเทศเสนอจังหวัดภูเก็ตเป็นแหล่งการจัดงานนะครับซึ่งจะมีการเขาเรียกกันจะมีการโหวตกันในเร็วๆนี้ครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าในงานนะครับก็มีการเอานิทรรศการเกี่ยวกับปูซาน
ครับ
นะนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของเกาะเชจูด้วย
อืม
นะเขาก็มาแสดงให้ดู
ครับ
แล้วเขาก็อยากให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวปูซานกันเยอะๆแล้วเทศกาลที่ขึ้นชื่อก็คือเทศกาลหนังปูซานไงคุณก้อง
อ่ะ ครับใช่ครับ
เออก็เรียกว่าเป็นที่ยอดนิยมนะครับ